โอ้ ถ้าโดนเหยียบค่ะคงแบน ผีเสื้อ ผีเสื้อ ผีเสื้อบินนะ ไป ไปผีเสื้อบินนะเดี๋ยวจะเอาเขาไป ไว้ตรง พุ่มไม้ค่ะ ไปผีเสื้อไป ไป เอ๊ะหรือว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติของเขา สงสารจังเลย ไม่อยากจะเห็นเห็นเราช่วยไม่ได้ค่ะไม่อยากจะเห็นเดี๋ยววกกลับมาดูอีกทีนะคะ แปลกมากไหนดูสิ ผีเสื้อ โอ้ย ผีเสื้อ หรือว่าเป็นธรรมชาติของเขา คนอย่ามาเหยียบเดี๋ยว ไม่ได้ค่ะ ต้องหาอะไร มาช่วยเขา หาใบไม้ใบใหญ่ๆ เอากิ่งนี่แหละ อย่างน้อย เอาไปไว้ใน ร่มไม้ค่ะ ที่มันไกลไกลคน อ่ะผีเสื้อเข้ามาในนี้ ผีเสื้อ เดี๋ยวก่อนนะคะเคลียร์เขา อ่ะผีเสื้อเข้ามาในนี้นะ เดี๋ยวก่อนโอ้ไม่มาอ๋อเขาบินไปแล้วอ๋อ โธ่เอ้ยมันเป็นผีเสื้อสองตัว โอ้ย <laughs> มันเป็นผีเสื้อสองตัว เขาบินไปแล้วค่ะ มันเป็นธรรมชาติของผีเสื้อ <laughs> ลายนี้น่ากลัว ลายของฤาษีผสม น่ากลัวจังเลยดูสิคะ ลายน่ากลัว ที่บอกกันตรงที่ว่าไปนั่งอยู่ ที่ไปสอนพิเศษนะคะ โอ้โหเครื่องบินแต่ละลำล่อนลงเนี่ยลำใหญ่มากค่ะมันเห็นใกล้ไงคะ แล้วผู้ปกครองคนนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง คือโรงเรียนน่ะ จะขาย จะจัดงานแล้วก็มีโต๊ะจีน ก็ขายโต๊ะละโต๊ะละ 3,000 บาท นานแล้วนะคะ20 กว่าปีแล้ว20 กว่าปีแล้วค่ะ ขายโต๊ะละ 3,000 บาท ผู้ปกครองคนนี้ค่ะซื้อไว้โต๊ะหนึ่งแล้วเขาไม่ไปคือเขาช่วยโรงเรียนเขาจะช่วยโรงเรียนอยู่เสมอเสมอนะคะผู้ปกครองคนนี้บริจาคข้าวสารบ้างอะไรบ้าง แต่เขาไม่ไป เอ๊ะ อันนี้มันใช่ มันเหมือนบานไม่รู้โรยนะ แต่มันไม่ใช่ แล้วเขาก็เอาบัตรโต๊ะจีนนั้นนะให้ Pa Em เย็นเย็นนะคะเดินเข้ามาตรงนี้เย็น คนชอบมา คนจะชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ มันเย็นค่ะ ประเทศไทยอยู่ตรงไหน เห็นไหมคะ เห็นประเทศไทยไหม อยู่ตรงด้านขวาเนี่ยค่ะ ด้านขวา โอ้เย็นจัง แล้วออสเตรเลียอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านขวา เย็น ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ให้เข้า เขาติดเขากั้นเหล็กแล้วไม่ให้เข้าด้วยนะคะ ช่วงหน้าร้อนน่ะ เด็กๆเข้าไปวิ่งเล่นในข้างในนั่นน่ะ ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเด็กๆกับผู้ปกครองเข้าไปวิ่งเล่นอยู่ข้างใน ตัวเนี้ยเปียกเลย แต่ทุกวันนี้เขาคงไม่ให้เข้าไป แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ให้เข้าไปหรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เวลาใครมาเที่ยว นิวยอร์กซิตี้เขาจะต้องมาว้ายเห็นแล้ว กำลังอยากจะเห็น เห็นแล้ว ฮะตำรวจมาค่ะ ตำรวจมา ตำรวจมา น่ารักจังเลยตาม เราต้องตาม โอ้โห